เรามี fanpage Facebook แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจ fanpage กันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย ฮัลโหล Hi สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนด้วยเลยนะคะ เย้ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Real prw กันอีกแล้วนะคะ
Okay.
เย้นะคะ เราก็จะมารีวิว stationary กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็อันนี้เป็น stationary ที่ได้มาจากร้าน moshi moshi กันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยเนาะ ก็โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวเป็นอ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน Masking tape นะคะ ก็อ่าใช่นะคะทุกคน Masking tape นะคะ ถ้าเราอ่านผิดก็ขอโทษเลยนะคะทุกคน ก็นั่นแหละนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวกับพวกนี้นะคะ ซึ่งเราได้มาเยอะมาก แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เยอะ มันก็อาจจะเยอะนั่นแหละนะคะทุกคน แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ
เริ่มกันที่ชิ้นแรกกันนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นชิ้นแรกของเรานะคะ ก็นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นมาตัว marking tape แบบนี้นะคะ นี่ทุกคนดู น่ารักมากมากเลยนะคะ ทุกคนดูนี่ เป็นลายน้องแมวนะคะ ทุกคนก็ นี่อันนี้จะเป็นอ่าตัวลายเทปนะคะ เดี๋ยวเราจะติดใส่กระดาษให้ดูอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปนะคะ ทุกคนนี่นะคะ
Okay.
ก็ได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะคะ ถูกมากนี่ทุกคนเห็นไหมน่ารักน้องแมวนะคะ โอเคค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อ่า เป็นลายน้องลูกเจี๊ยบกับน้องกระต่ายสีเทานะคะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่เล็กๆตรงนี้ด้วยเนาะ ก็อันนี้จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ด้านใน อ่ะเราดูดูข้างหลังก็ได้นะคะ ทุกคนมันก็จะบอกว่าเป็นลายยังไงนะ นี่ก็น่ารักนะคะ ทุกคนคือ อ่า ตามจริงเราอยากซื้อเยอะมากกว่านี้นะคะ ทุกคนแต่ว่านั่นแหละ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ ก็ไปดูชิ้นต่อไปกันนะคะ ทุกคนชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแก๊งสามก้อนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นน้อง อ่า ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ทุกคน นั่นแหละนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องกุ๊กไก่แล้วก็น้องหนูนะคะ น่าจะเป็นหนูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลายน้องนะคะคร่าวๆ นี่น่ารักค่ะทุกคนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเทปไดโนเสาร์เออ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเทป Lovely Dinosaur นะคะก็อ่าอันนี้ฉีกแล้วมันก็นั่นแหละ
Okay.
<laughs> นะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็จะน่ารักแบบนี้เลยกรุบกริบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลายนะคะ ทุกคน นี่ นี่นะคะ ก็มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะทุกคนต่อไปค่ะทุกคนก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ทุกคนจะเป็นน้องเพนกวินสองตัวเนาะ นี่ นี่น้อง อันนี้จะเป็นลายนะคะ ทุกคน น่ารักเนาะคือน่ารักมากเลยนะคะทุกคน ก็อันนี้จะเป็นอ่าน้องไดโนเสาร์อีกแล้วเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบแบบสีส้มๆเขาเรียกว่าอะไร เออ นั่นแหละ เดี๋ยวทุกคนนี่จะเป็นลาย นี่น่ารัก นี่มันน้อง น่ารัก โอเคค่ะทุกคนเราจะเอาเทปพวกนี้นะคะ ไปติดในสมุด อันนี้นะคะ เราก็จะเอาเทปไปติดในสมุดว่ามันเป็นจะเป็นยังไงนะคะพอเวลาติดลงไปในสมุดแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราว่าไปตอนที่ติดเสร็จกันเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมน่ารักมาก น้องนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นลายที่เราติดไว้ในสมุดของเราเนาะโอ้ยทุกคนกล้องร่วง โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็นลายต่างๆเนาะก็จะเป็นพวกเอ่อ อะไรนี้ <laughs> อะไรนี้ <laughs> ก็จะเป็นพวกเทปนั่นแหละที่เราซื้อมาก็จะมันก็จะมีลายประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยน่ารักแต่ว่าก็น่ารักงงไหมเออนั่นแหละ ทุกคนมันน่ารักอยู่นะ มันก็ได้อยู่แหละเออแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ใช้หรอกทุกคน <laughs> นั่นแหละทุกคนแต่มันน่ารักจริงๆมันแบบนะคะ ทุกคนก็คือถ้าใครได้แบบมีโอกาสไปร้าน moshi moshi ก็แบบซื้อสอยกันมาได้นะคะ ทุกคนราคาถูกมากยี่สิบบาทเองค่ะทุกคนโอเคทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ทุกคนเราอาจจะมาแบบว่าสั้นๆนะคะ แต่ว่าก็ได้ใจความนะคะ ทุกคนก็คืออ่านั่นแหละทุกคนก็ช่วงนี้ก็อินกับอะไรพวกนี้อยู่นิดนึงนะคะ มันก็ไม่นิดหรอกโอเค ทุกคนก็สำหรับในคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Real Prw ด้วยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะลงในช่องของเรานะคะ ทุกคนก็ อ่าช่วงนี้อาจจะคลิปไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนก็จะพยายามลงนะคะ ทุกคนก็ช่วย support ช่องเราต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามตลอดเนาะโอเค ทุกคนก็วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนอ้อแล้วก็ งานพากย์เสียงการ์ตูนผีเร็วๆนี้จะมีลงนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่รอติดตามเนาะโอเค ทุกคนก็วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย
Hurt me with the word goodbye, though it took some time to survive you. I'm better on the other side.